ค่ะน้ำที่ท่วมบนถนนวิภาวดีนะคะตอนนี้ไหลมาถึงที่บริเวณหน้าสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะสปภ.เองค่ะต้องเร่งทำคันกั้นน้ำขึ้นมาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะติดตามรายงานความคืบหน้ากับคุณนพจรสใจเกษมค่ะคุณนพจรสเชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
ครับคุณขวัญชนกคุณเชิงชายครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือสภาพของถนนวิภาวดีรังสิตทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกนะครับขณะนี้ตรงบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานถูกน้ำท่วม10ช่องทางจราจรแล้วก็ท่วมยาวไปจนถึงสนามบินดอนเมืองแล้วครับขณะที่อีกด้านหนึ่งคือด้านถนนพหลโยธินนะครับน้ำก็ท่วมไปเกือบถึงโรงพยาบาลภูมิพลแล้วทำให้ขณะนี้ทางโรงพยาบาลต้องงดรับผู้ป่วยเพิ่มเติมและมีการเคลื่อนย้ายบางส่วนไปโรงพยาบาลอื่นครับ แม้น้ำจากรังสิตคลองหนึ่งได้ไหลไปทางถนนพหลโยธินมุ่งหน้าสะพานใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำกว่าดอนเมืองนะครับแต่ว่ายังมีน้ำอีกส่วนหนึ่งไหลมาทางนี้ครับก็คือมาทางถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้าทั้งเส้นคู่ขนานและเส้นริมฟุตบาทซึ่งขณะนี้น้ำได้ท่วมไปถึงหน้าฐานทัพอากาศและสนามบินดอนเมืองแล้วโดยน้ำไหลเข้าไปภายในบริเวณห้องรับรองพิเศษของอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับทำให้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ที่สนามบินดอนเมืองต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานเร่งนำกระสอบทรายพร้อมหินคลุกมาอุดปิดประตูทางเข้าออกภายในท่าอากาศยานทั้งหมด7ประตูเพื่อเป็นการป้องกันน้ำไม่ให้ไหลทะลักเข้าไปภายในสนามบินดอนเมืองซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของสปภ.ครับส่วนถนนวิภาวดีฝั่งขาออกน้ำที่มาจากรังสิตก็เอ่อขึ้นมาจากท่อระบายน้ำล้นเข้าท่วมตลาดสี่มุมเมืองและถนนบริเวณนั้นเกือบ30เซนติเมตรนะครับ สำหรับน้ำส่วนใหญ่ที่ไปทางสะพานใหม่ก็คือไปอีกทางหนึ่งนั้นขณะนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและเกือบไปถึงโรงพยาบาลภูมิพลแล้วทำให้ทางโรงพยาบาลต้องงดรับผู้ป่วยเพิ่มเติมโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มาจากโรงพยาบาลที่ถูกน้ำท่วมเช่นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตพร้อมกับประสานให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่มีความประสงค์จะย้ายไปรักษาพื้นที่อื่นครับ
ตอนแรกเราก็เป็นโรงพยาบาลที่รอรับช่วยเหลือจากโรงพยาบาลที่โดนน้ำท่วมมาก่อน นะครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ย เราถูกจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เป็นโรงพยาบาลกลุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้น เพื่อให้เกิดความคล่องตัวความปลอดภัย นะครับเรามีนโยบายที่จะไม่เพิ่มผู้ป่วย
ส่วนพื้นที่เขตหลักสี่บริเวณชุมชนเคหะทุ่งสองห้องซึ่งมีน้ำท่วมขังอย่างน้อย 30-60 เซนติเมตรนะครับล่าสุดผู้ว่ากทมได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวพร้อมกับชี้แจงเหตุผลที่น้ำท่วมขังนะครับว่าเกิดจากน้ำท่วมคลองประปาแล้วผุดขึ้นมาตามท่อซึ่งขณะนี้ระดับน้ำในคลองประปาได้ลดลงแล้วกทมก็จะเร่งสูบน้ำในชุมชนไปสู่คลองรังสิตทันทีส่วนการไม่สูบน้ำลงสู่คลองอูดที่เป็นเพราะระบบสูบน้ำถูกน้ำท่วมหากเปิดเครื่องอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตได้ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ระดับน้ำขณะนี้สูงขึ้นมากตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความช่วยเหลือเข้าไปถึงมีอีกหลายชุมชนครับที่ยังรอความต้องการจากอุปกรณ์และก็สิ่งของหลายๆอย่างจากทางภาครัฐครับ
ขอบคุณค่ะ